สวัสดีครับ ผมทอน 9 ค่ำ สำหรับมื้อนี้มีเรื่องเล่าตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ สมัยวัยคึกคะนอง มีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนำผมนะครับ ผมพาหมู่ไปเที่ยวงานหมอลำไปสามสี่คนนะครับ ก็คิดว่าเจ้าของคุณภาพบ่เน้นปริมาณ พอไปฮอดนะครับ ไปพ้อวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะครับ ประมาณ 20 กว่าคนนะครับ เพ่งเล็งมาทางพวกผมแล้ว บ่ทันดนนะครับ เขาก็จัดสั่งลุยแล่นมา แล่นเข้ามาเลยครับ หมู่ผมก็แล่นขึ้นรถ ผมบ่แล่นครับ ผมยืนสู้เลยครับ แล่นเข้ามาใกล้ระยะหวังผล ผมยกปืนขึ้นยิงดังตึ้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล่นเข้ามาเรียงหน้าเข้ามานั่นล้มนะครับ ล้มสี่คนเลยครับ หมอหนึ่ง เข้ามาใกล้กว่าหมู่น่ะ มีคนหนึ่งเข้ามาข้างหน้าหมู่เลยนะครับ ล้มนั่นล่ะ ล้มลงนำกันสามสี่คน ล้ม หลังจากนั้นผมก็สิไปขึ้นรถ ก็บ่มีผู้ใดกล้าเข้ามานี่ครับ บ่มีผู้ใดกล้าเข้ามา ผมไปขึ้นรถได้ ผมก็ไปกลับบ้าน มื้ออื่นเช้ามาได้ยินข่าวซาว่าสามสี่คนนั่นล่ะ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ เกิดปาฏิหาริย์ครับ ระยะหวังผลเลยเด้ครับ ใกล้ๆ เลยครับ ล้มลงเห็นต่อหน้าเลย เกิดปาฏิหาริย์บ่มีหยังเกิดขึ้น แม้แต่รอยแผล รอยขีดข่วนนิดเดียวก็บ่มีนะครับ นี่คือเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าคนหนึ่งน่ะ แล่นออกมาหน้าหมู่น่ะ แขวนพระนะครับ ห้อยพระ ห้อย บางคนก็มีกระตุด เอ้ย ตะกรุด ตะกรุดครับ ตะกรุด ตะกรุดแขวนนำเอวก็มีครับ แล้วที่นี่นะครับ เหตุการณ์ต่อมาเกี่ยวเนื่องกันมา หมู่ผมนั่นแหละนะครับ มื้อต่อมาหมู่ผม เหตุการณ์เกิดขึ้นกับหมู่ผมก็คือ หมู่ผมแวะไปเติมน้ำมันปั๊มหนึ่ง บังเอิญไปเจอกับกลุ่มนี้แหละครับ พอไปเจอเขา เขาก็บ่ได้รีรอหยังครับ แล่นใส่เลยครับ แล่นใส่จังหวะนี้แหละครับ แกก็มั่นใจนะครับ มั่นใจในของขลังเพิ่นนั่นละ หมู่ผมนั่นบังเอิญก็มีปืน พกปืนไปนำพอดีครับ แต่หมู่บ่ได้ตั้งใจยิงครับ ยิงลงพื้นเลยครับ บ่อยากยิงใส่คน ก็แล่นใส่เลยครับ ยิงลงพื้น แค่ยิงลงพื้นนะครับ ตึ้มออกไปยิงพื้นก็กระเด็นไปใส่คอนะครับ ลูกปืนน่ะกระเด็นไปใส่คอ ล้มลงกับหม่องครับ ผมก็เลยลืมบอกว่าบ่ได้มีโอกาสได้เว้ากัน ในมื้อที่ผมยิงน่ะ ผมยัดแต่มือกับมอน บ่มีลูกนั่นนะครับ เขาก็เลยคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคือเรื่องปาฏิหาริย์นะครับ ของขลังที่เขาห้อยคอมานั่นล่ะนะครับ ซอยไว้ ได้ยินข่าวว่าเห็นถามซื้อกันอยู่เด้ บ่ขายเด้ บ่ขาย บ่มีการขายเกิดขึ้นนะครับ ได้ยินซามานะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยมารู้เรื่องนี้แหละครับ เกิดขึ้นทีหลังหมู่เว้าสู่ฟัง มันก็เลยเป็นเหตุการณ์เกี่ยวเนื่องกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมทอน 9 ค่ำ ขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ